สวัสดีครับมาลุยกันต่อเลยนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมย้ายเรน่าเนี่ยไปเมือง พิษณุโลกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้เตรียมใช้เงินนะสร้างเขตอุตสาหกรรมนะครับ หลังจากที่ผมวิจัยตัว nationalism เสร็จ แล้วก็ ผมว่าผม ไปตั้ง mausoleum ตรงนี้เลยดีกว่า นะครับ mausoleum ก็จะให้ค่าวัฒนธรรมค่าศรัทธาค่าวิทย์อย่างละหนึ่งในเขตในช่องที่เป็นชายฝั่งนะ แต่เมืองนี้ต้อง boost ตัว production รัวๆเลย เพราะว่าเมืองนี้ง่อยมาก <laughs> นะครับ มาดูซิผมค้าขายอะไรดีบ้าง ผมขาย niter ได้นะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมขายไปสัก 14 อันอย่างเงี้ย มีคนอยากซื้อไหมมีสิ นี่นอร์เวย์นะครับ โอเค เราก็ลุยเลยตาต่อไป มีคนเอา <gasps> ข้าหลวงผมออกจากเมืองหลวงไป โหดร้ายมาก ใจร้ายมากที่สุด ต้องสร้าง spy มาแล้วล่ะ โอเค ทำค่าวิทย์ผมตกแน่เลยนะตาต่อไปเซ็งเลย เดี๋ยว settler คนนี้ผมไปตั้งเมืองด้านนี้แล้วกันนะครับ สร้างตรงนี้ โอเค เมืองนี้ข้าหลวงเลยหายเลย ไปสร้าง Factory แล้วกันนะครับ ตรงนี้ Builder ใช่ไหมเดี๋ยวผมส่งไปด้านบนนี้ไปพัฒนาช่องข้างบน ตรงนี้มาอย่างนี้ เดี๋ยวมาสร้างโรงตัดไม้ ตรงนี้ไปทำการส่ง ทำการค้าขายไปนะครับ อ๋อลืมไปผมจะมาสร้างเมืองตรงนี้นี่หว่า เพื่อจะเอาถ่านหิน ผมมาสร้างเมืองตรงนี้ดีกว่า เพื่อเอาถ่านหินนะ โอเค มาตรงนี้กัน7ตานะครับ โอเค
Organisms don't.
เจอ Great Reef Barrier โอเค รู้แล้วทำไมนอร์เวย์แม่งมีค่าวิทย์เยอะนะ ใช่ไหมมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค make sense มาก Great Engineer คนนี้เยี่ยมครับ จะได้มาเร่งสร้างเรือวาเล่ได้เร็วขึ้นนะ ย้ายเมืองนี้เลย แล้วก็ปั๊มเรือวาเล่ไปเลยนะครับ ตรงนี้ Harbor เสร็จแล้ว น่าจะได้ Envoy เพิ่มด้วยใช่ไหม มี Refining Great Admiral Trade Route Nationalism Research Lab แล้วกันนะ Research Lab นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมสร้าง Consulate แล้วกันนะครับ อันนี้ก็สร้างโรงตัดไม้ไปยังผมมามี faith มากพอที่จะอัญเชิญ Hercules ได้นะ แต่ผมว่าผมเก็บไว้สำหรับสร้างตัวเขตจรวดดีกว่า น่าจะดีกว่านะครับ โอเคตาต่อไปเลย
For once you have tasted flight.
โอเค Flight เสร็จแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว Steam Power นะ ตรงนี้มาอย่างนี้เลย แล้วก็ ผมรอหน่อยแล้วกัน รออีก 5 ตา ผมจะได้ใส่การ์ดตัว เรียกว่าอะไรนะ ตัว Skyscraper นะ เพิ่ม Production ให้ Wonder อีก 15% ตรงนี้มาสร้างเหมืองตรงนี้ ตรงนี้ผมมาใช้เงินเพื่อสร้างพวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆแล้วกันนะครับ boost ตัว เมืองให้มันโตเร็วขึ้นมี Production มากขึ้นนะ ไม่งั้นไม่ไหว เป็นง่อยมากเมืองนี้
It is arguable whether the human.
โอเค Steam Power ได้ Rifling ด้วย Rifling มาจากไหนวะ อ๋อ สงสัยมาจากตัว เพราะว่ามาเป็นพันธมิตรเหรอ หรือว่าเพราะอะไร ผมจำไม่ได้ละ ค่าโบนัสพันธมิตรวิทยาศาสตร์ <laughs> ผมก็ลืมไปเหมือนกัน monument ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไป Granary และกันนะ Granary นะครับ ตรงนี้ผม Tech Boost Steel Tech Boost แล้วกันนะครับดูซิตรงนี้ผม 41 เทคโนโลยีเท่านูเบีย นอร์เวย์ 38 อยู่ ไม่แน่ ถ้าไปนูเบียจะดีกว่า ตรงนี้ผมมาซ่อมปูตรงนี้ดีกว่านะ ผมคิดว่าจริงๆอ่ะผมไป boost สร้าง mausoleum ดีกว่านะ เพราะว่าพอผมสร้าง mausoleum เสร็จอ่ะGreat Engineer ผมจะได้ชาร์จเพิ่มมา1ชาร์จใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ซึ่งมันมีผลกับ Engineer ที่เรียกว่าอะไรที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะ ไม่ได้เฉพาะ Engineer ที่ในอนาคตนะครับ ฉะนั้นใช้ความสามารถของ Great Engineer มา boost ตัว Mausoleum อ่ะ คุ้มค่ากว่ามากเลยนะ ตรงนี้ผมซื้อ shipyard จะได้ทำให้สร้าง Mausoleum ได้เร็วขึ้น boost เลยก็ได้นะเอาจริง ไม่ต้องรอเนี่ยเดี๋ยวผมมา boost เลยใครครับ ได้ครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ไหนดูซิ3ตานะ โอเค ต่อเลย Great Engineer 28 ตานะ เดี๋ยวจะได้ตัว Albert Einstein มานะครับ นี่ Factory เสร็จแล้ว ไปโรงงานถ่านหินเลย ตรงนี้ผมไปสำรวจเหมือนเดิม ตรงนี้มาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมา boost เลยแล้วกันนะครับสร้างเสร็จเลย Mausoleum นะครับ
A vast tomb lies over me.
ขอข้าม <laughs> แล้วนะ ก็จะได้เห็นไหมครับว่าชาร์จเมื่อกี้มี 2 ก็ยังเท่าก็ยังเป็น 2 เท่าเดิมนะ เพราะว่ามันได้ชาร์จเพิ่มมา 1 อันเนอะ Alchemist Society แล้วกันนะครับนะ 9 ตา โอ้ แล้วก็อีก 10 ตาใช่ไหม จะเปลี่ยนยุคแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บ Era Score ให้ครบ ถ้าผมสร้างตัว ริวาเล่ตรงนี้เสร็จน่าจะ ได้แหละ น่าจะพอเก็บเป็นยุคปกติได้ โอเค น้ำท่วมแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ สามารถที่จะ bypass มันได้ โอเค ได้ตัว Great Merchant คนนี้มานะ ซึ่ง Great Merchant คนนี้สร้างแบงค์แล้วก็ Market ให้ฟรี ลุยเลย แล้วตรงนี้ผมมาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวย้ายไปเมืองนี้ เพื่อที่จะเร่งตัวลือวาเล่นะครับ บริสเบน โอ้มี barbarian อยู่น่ากลัวไม่เอาไปเมืองอื่นดีกว่าครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวมาสร้างเหมือง เหมืองถ่านหินตรงนี้นะครับไหนดูซิ Public Work นะ เดี๋ยวผมสร้าง Builder อีกคนแล้วกัน ยังไม่ได้ เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ เพราะว่ามี Great Engineer อยู่ โอเค ไม่เป็นไร ตาหน้าก็ได้ สร้างริวาเล่ไม่ทันเหรอ
Azametü top.
ครับ โอ้ มีคนแย่งไปพอดีเลย ทำไม ดีอย่างนี้เนี่ย ใครสร้างวะ
It is nationalism.
ไม่สร้างริวาเล่ก็ได้ ไปสร้างอย่างอื่นก็ได้ มี engineer charge เกินมา 2 อัน เดี๋ยวดูซิว่าจะเก็บไปสร้าง wonder ตัวไหนได้บ้าง late game คิดไม่ออกเหมือนกัน ไม่น่ามี เวลาเก็บไว้ก่อนก็ได้ เผื่ออนาคตอยากสร้าง wonder สักอันนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วสร้างเมืองเลย เชียงรายนะครับ ตรงนี้ สร้าง granary แล้วเดี๋ยวตรงนี้โปรโมตตัวเรน่านะครับ เป็น contractor นะ แล้วก็ผมเอาดำรง มาไว้เมืองหลวงผมได้แล้วใช่ไหมโอเคนะครับนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมใช้เงิน ผมซื้อยังไม่ได้ต้องรอผลตาหน้าใช่ไหมถึงจะซื้อได้ อ๋อถ้ามันราคา 1,240 โกโอเค ได้ไม่มีปัญหา ผมพัฒนาช่องนี้เลยนะครับ เก็บถ่านหิน Nationalism เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไป Ideology ตรงนี้ นะ เดี๋ยวต้องสร้าง Field Cannon ด้วย เดี๋ยวผมไป Urbanization ก่อน โอเค Consulate ตรงนี้ เสร็จแล้ว Chancery ยังไม่ต้องสร้างนะ Water mill แล้วกัน ตรงนี้เดี๋ยวซ่อมช่องเรือตรงนี้ซะหน่อย ส่วนการ์ดตรงนี้เอา Public Work ออกนะครับ Triangular Trade เพื่อเพิ่มเงินแล้วกันนะ ยังไม่มีการ์ดอื่นอะไร ตามนี้นะครับ นะนอร์เวย์เป็นคนสร้างเรือวอลเลย์จริงด้วย แสบมาก <laughs> โอเค แล้วก็สร้างโรงงานถ่านหินได้สำเร็จเรียบร้อย ผมก็จะสร้าง Research Lab เลยแล้วกัน แล้วตรงนี้Research Lab 18 ตาเลยเหรอ ผมสร้าง Amphitheater ดีกว่า ตรงนี้ Water Mill เดี๋ยวตรงนี้ผมสร้าง Research Lab นะครับ ตรงนี้มี Barbarian อีกแล้ว เอา Builder ผมเข้ามาซ่อนก่อน เดี๋ยวตรงนี้ไปพัฒนาช่องนี้นะ จริงๆเอาคาราวาผมกลับมาป้องกันตรงนี้ซะหน่อย ผมคิดว่าผมยังไม่เป็นพันธมิตรกับ นอร์เวย์แล้วกัน เพราะผมกำลังจะขโมยเทคโนโลยีนอร์เวย์อยู่นะ ถ้าผมเป็นพันธมิตรแล้ว spy ผมมันจะอยู่ในเมืองนั้นไม่ได้ มีอะไรที่ผมอยากซื้ออีกไหมวะ เดี๋ยวขอเช็คไปดูแป๊บนึงนะ พอหลังจากนี้เสร็จผมจะต้องไป ดูซิว่าผมจะต้องไป เรียกว่าอะไรนะ ปล่อยจรวดไปดวงจันทร์ใช่ไหมไม่เคยเจออยู่ตรงนี้ สร้าง biplane สร้าง broadcast center 2 อัน biplane สร้างไม่ได้ต้องมีน้ำมันใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรยังไม่ต้องทำก็ได้ ถ้าดูตรงนี้มีอะไรต้อง boost ไหม radio factory ใช่ ต้องสร้าง factory นะครับ เดี๋ยวใช้เงินซื้อตัวเขต อุตสาหกรรมตรงนี้
A world without
โอเค radio นะครับ เดี๋ยวใช้เงินซื้อเขตอุตสาหกรรมเลย เดี๋ยวผมย้ายแล้วก็ย้ายเรน่ากลับไปเมือง อยุธยาตรงนี้นะ เดี๋ยวจะสร้างเขตวิทย์ข้างล่างตรงนี้ สร้างเวิร์กช็อปแล้วกันนะตรงนี้อ๋อแล้วก็มีอลูมิเนียมด้วยตรงนี้มีอลูมิเนียมนะ เยี่ยมครับ มีอยู่ 2 ที่เลยเหรอตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ด้วย โอเค เยี่ยมครับ มีอลูมิเนียม 2 อันนะ เตรียมตัวสำหรับทำโปรเจกต์พวกจรวดต่างๆ เดี๋ยวมาวางแผนสร้างเขตจรวดซะหน่อยนะตรงนี้ 1 ที่แน่นอน ใช่ไหม1 2 3 ว่าจะสร้างสัก 4 ที่ เมืองนี้ 26 production ไม่ค่อยสูงนะ เมืองนี้ 25 25 20 36 พออย่างเงี้ยกันติดกันจะได้ดูแลได้ง่ายๆ โอเคนะครับ ตามนี้เดี๋ยวสร้างฐานจรวด 4 อันเลยอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเริ่มเก็บเงินเพื่อสร้างฐานจรวดเนอะแต่ผมก็ยังอยากปั๊มค่าวิทย์อยู่อะคือผมสามารถอัญเชิญเฮอร์คิวลิสมาได้นะเฮอร์คิวลิสสร้างเขตจรวดให้ผมได้ 3 อัน แล้วผมก็จะเก็บเรน่าเนี่ยเพื่อใช้เงินในการสร้างฐานจรวดอีกอันเป็น 4 อันนะครับ เดี๋ยวลงเขต aero เขต encampment ตรงนี้แล้วกัน 2 ตานะครับ แล้ว ดูสิต้องสร้าง broadcast ต้องสร้าง research center ด้วยนะต้องสร้างอีกเยอะทำไมมีแต่คนอยากให้ตัว Great Right เรียกว่าอะไรนะ Great Work ผม <laughs> อลูมิเนียมใช่ไหมอยากได้อลูมิเนียมกัน โอเค ขโมยเทคโนโลยีสำเร็จด้วยนะ ขโมยคอมพิวเตอร์ได้ เยี่ยมจริง โอเคครับ ตรงนี้ encampment เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปสร้าง ตัว research lab ละกันนะ อัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดอะไรดี Technologist Stale Technologist ขโมยเทคโนโลยีได้โหดขึ้น ตกเต่าซะหน่อย ลืมดูไอน์สไตน์เลย โอ้โห อ๋อ นึกว่ามีคนเอาไอน์สไตน์ไปแล้วตกใจ โอเคนะ น่าจะยังนำอยู่นะ ไม่น่ามี AI ตัวไหนเอาไปได้ผมได้ตาละ 30 point เลยทีเดียวเยอะมาก เดี๋ยวผมมาเก็บอลูมิเนียมตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวมาตกเต่าตรงนี้เหมือนเดิม มีคนอยากได้เต่าไหม ออตโตมานนะ แล้วก็นูเบียนะครับ นี่ spy นะขโมยเทคโนโลยีเหมือนกัน 8 ตา
It's the Industrial
โอเค urbanization เสร็จแล้วนะ แล้วผมมาส่ง spy คนนี้มาเมืองหลวงนะครับ กรุงเทพ แล้วเดี๋ยวมาปกป้องเมืองกรุงเทพ ส่วนตรงนี้มีให้สร้างเต็มไปหมดเลย ผมไม่รู้จะสร้างอะไรบ้าง สร้าง encampment ก็ได้นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเมืองไหนมี military อะไรวะ military station อะ military school อะมันก็จะ boost production ที่เกี่ยวข้องกับเขตปล่อยจรวด 15%นะ ตรงนี้ไป mass media เลยแล้วกันนะครับ โอเค นี่มาเดี๋ยวมาสร้างเมืองหินตรงนี้ ส่วน policy เปลี่ยนอะไรไหมนะดูแลไม่จำเป็นต้องอะไร ผมยังต้องปั๊มค่าวิทย์อยู่นะครับ โอเค ผมยุคปกติแล้วนะ ผมเพิ่งดูเห็นผมเพิ่งมองเห็นนะครับ มีแต่คนเอา Great Work มาให้ผม ผมเพิ่งเห็นว่ามี barbarian อยู่ตรงนี้นี่หว่า แล้วมันก็มาเผาเขตเรือผมอีก เฮ้ยเซ็งจริงนะต้องส่งคาราบาวมาจัดการ ตรงนี้ต้องไปสร้าง Research Lab ก่อนก็ได้วะ Casa de Constatacion ก็น่าสนใจนะ จะสร้างได้ไหมวะ สร้างแล้วกันไหนๆก็มี Great Engineer อยู่แล้วนะครับ boost ไปเลย Casa de Constatacion จะทำให้ผมได้ Governor เพิ่มอีก 3 โปรโมชั่นนะ ผมจะได้ใส่ข้าหลวงเพิ่มเข้าไปในทุกเมืองที่อยู่รอบๆตัวกรุงเทพ 6 ช่องได้นะ ถ้าจะจำไม่ผิด ถ้าทุกคนจำได้นะครับ ก็คือความสามารถของร.5ใช่ปะไม่ใช่ความสามารถของดำรงนี่ก็คือเมืองที่มี Governor หรือข้าหลวงเนี่ยจะให้ค่าวิทย์กับค่าวัฒนธรรมบวกอีก 5%แล้วผมเสีย suzerain ไปใช่ไหมพันธมิตร ผมก็ลืมไปเลยว่าผมจะเป็นพันธมิตรกับตัวเจนีวานี่หว่า ใส่อย่างนี้ไปเลยก็ได้ไว้ใส่ค่อยๆใส่แล้วกัน เดี๋ยวผมรอการ์ดที่มันโหดกว่านี้แล้วค่อยทำการเรียกว่าอะไรนะ ใส่ envoy เข้าไปเพิ่มนะ ตอนนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ใส่นารันตาเข้าไปนามาโดเข้าไปนะ เพิ่มค่าวัฒนธรรมสักหน่อยหนึ่ง ส่วนตรงนี้ผมก็ซื้อเขตวิทย์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวย้ายเรน่ากลับไปเมืองอะไรดี เมืองไหนมี production น้อยๆ จริงๆก็ไม่สำคัญนะไปเมืองกำแพงเพชรแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เรน่าเพื่อจะสร้างเขตจรวด โอเค ยุคอุตสาหกรรมแล้วนะครับ เป็นยุคธรรมดา ไม่ได้ยุคทอง ก็ไม่เป็นไร
When you launch a rocket,
โอเค มา research ตัว Rocketry เสร็จแล้ว
you're not really flying that.
Dedication โอ้เพลงโหยหวนมาก Heartbeat of the Steam ดีไหม Heartbeat of the Steam แล้วกันครับ ได้ Era Score ทุกครั้งที่สร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นยุคอุตสาหกรรม นะโอเคทำนี้แล้วกันเพราะผมจะสร้าง Research Lab นะน่าจะพอปั๊มค่า Era Score ได้ โอ้โหลาวดวงเดือนมีคนร้องด้วยเสียงหลอนมาก องวอยได้เพิ่มนะ ตรงนี้ใช้เลย เดี๋ยวที่3ตาสร้างเสร็จนะครับ Casa de Constelación โอเคผมก็ลงเขตจรวดเลยก็ได้ นี่ แล้วก็อัญเชิญเฮอร์คิวลิส ไหนวะเฮอร์คิวลิสอยู่ไหนเฮอร์คิวลิสอยู่ไหน นี่ โอเคครับ เดี๋ยวมาวางสักหน่อยวางเลย ขอสลับตำแหน่ง อย่างนี้นะ แล้วก็วาง ชึบสร้างเลย สร้างเลยใช่ไหมได้ โอเค ครับโกงไปนะครับบางทีผมก็รู้สึกว่า <laughs> มีฮีโร่พวกนี้แล้วแม่งโคตรโกงเลย <laughs> Spaceport นะครับตรงนี้เดี๋ยวมาสร้างอีก2ที่ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่า ฐานจรวดแม่งราคาเท่าไหร่วะ ถ้าผมลงไปเลยได้ไหม อ๋อเดี๋ยว ค่อยลงแล้วกันอีก4ตาถึงจะดูราคาผมว่าน่าจะประมาณ 5,000 6,000 โกนะเพราะปกติอ่ะ คือเวลาเราจะใช้เงินซื้ออ่ะมันจะเป็นราคา4เท่าของค่า production นะแล้วเขตจรวดน่าจะประมาณ 2,000 production มั้ง จำไม่ได้ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไป satellite ต่อนะครับทำโปรเจกต์ตัว Moon Landing โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมมาสร้างอย่างอื่นก่อนแล้วกัน Research Lab สร้างเสร็จ เดี๋ยวตรงนี้มาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวสร้างตัวเขตจรวดเลยนะครับ Alchemist แล้วเดี๋ยวไป Research Lab ตรงนี้เอาออกแล้วเดี๋ยวสร้างเหมืองปรับปรุงอลูมิเนียมนะ โอเคตามต่อไปเลย ผมก็ลืมดูเลยศาสนาฮินดู ทำให้ผมได้ค่าศรัทธาทุกกับทุกๆ World Wonder ใช่ไหมโอเคก็ยังมีประโยชน์บ้างหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ Counter Spy นะครับที่เมืองหลวงของผมแล้วกันนะ ตรงนี้เอา Hercules มาแล้วก็สร้างเลย แล้วเดี๋ยวผมทำโปรเจกต์ Satellite 10 ตาเสร็จนะครับ envoy ได้อีกแล้ว ดูซิตรงนี้ผมซื้อช่องนี้แล้วกันนะเดี๋ยวสร้างฐานหิน เขต ไม่ใช่เหมืองหินตรงนี้นะ boost ให้เขตอุตสาหกรรมผมมี damage มากขึ้น ตรงนี้มาอย่างนี้ได้ แล้วก็มาเอา Great Person อีกแล้ว ได้ Envoy 3 อัน ดูสิ ผมไปให้ส่งไปเจนีวาดีกว่า เจนีวาอยู่ข้างล่างใช่ปะเจนีวาอยู่ไหนวะ เจนีวาอยู่ไหน search เอาเจนีวา อ้าว ฮะ ไม่มีเหรอ นี่อยู่นี่ โอเค กว่าจะมาถึงอ๋อไม่มา ไม่นานมาก 11 ตา มาได้อยู่ ตรงนี้เดี๋ยวมาอย่างนี้นะ ผมก็ลืมไปว่าผมไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า Research Lab ตาหนึ่งนะครับ โอเค Great Person เดี๋ยวผมจะได้แล้ว ตาอีก 2 ตาจะได้แล้วนะครับ ตรงนี้ผมใช้เงินซื้อ Library นะแล้วเดี๋ยวใช้เงินซื้อ Alchemist Society ด้วย ค่าวิทย์ผมก็ 370 แล้วนะครับ อันดับหนึ่งแล้ว น่าจะแต่เทคโนโลยียังตามนูเบียอยู่ เพราะว่านูเบียน่าจะ research พวกเทคโนโลยีถูกๆ แล้วก็ลืมทำการค้าขายกับ AI อีกแล้ว เดี๋ยวจะไปขายดินปืนซะหน่อย แล้วก็น่าจะสร้าง Casa de Contratacion เสร็จแล้ว
All other lands found on the western side of the boundary shall belong to the King and Queen of Castile
จะได้ government
and their successors.
เรียกว่าอะไรนะ ข้าหลวงได้มา 3 โปรโมชั่นนะครับ เราก็โปรโมทเลยแล้วกัน โปรโมท Hermetic Order ก่อน ไหนดูซิ for every great person earn นะครับ เลไลจะได้1 yield นะ Great Emerald and Great Emerald earn plus one scientist โอเค ครับ ก็ทำให้ช่องเลไลผมมีโหดขึ้นนะ นี่ตามนี้เลย เพราะว่าเกมนี้ผมได้ Great Merchant เยอะมาก ทำให้ช่องนี้มีให้ทองเยอะมากเลยนะครับ แล้วตรงนี้ไปสร้างตัว Amphitheater นะ ตรงนี้มาอย่างนี้ แล้วก็สร้าง Space Port ให้เสร็จ โอเค แล้วก็จับ Home Builder ฟรี1คนนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เงินซื้อ Alchemical Society นะ ก็ค่าวิทย์แตะที่ 400 แล้ว แล้วก็โปรโมทพวกข้าหลวงแล้วกัน ก็ไม่สำคัญนะว่าจะโปรโมทใครนะครับ เพราะว่าเราจะเอาแค่โบนัสของตัวดำรงเท่านั้นเนอะก็เอาอีกคนเป็นใครดี ก็เป็นวิกเตอร์ก็ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันจะเอาใคร ลำปางแล้วกันนะครับนะ ก็น่าจะเกือบครบทุกเมืองแล้ว 1 2 3 4 5 6 ขาดอีกคนไว้ตรงนี้ได้นครสวรรค์นะ ถ้าจะเอา โอเค เมืองนี้เริ่มเจอปัญหากับอาหารใช่ไหมผมต้องมาซ่อมเขตท่าเรือก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเมืองอดตายเอา โอเค ตรงนี้ค่ายทหารเสร็จแล้วนะครับ ไปไหนดูสิ Spaceport 7,200 โก โอ้โห เก็บเงินยาวๆนะ แต่ว่าน่าจะพอได้แหละ ถ้าเก็บเงินแล้วไม่ใช้เงินทำอะไร โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมสร้างจัดคิวแล้วกัน สร้าง Monument นะ แล้วก็สร้าง Water Mill แล้วกันนะครับ เฮอร์คิวลิสหมดประโยชน์แล้ว เพราะว่าใช้ชาร์จหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวส่งมาซ่อมเรือซะหน่อย ตรงนี้ builder 3ชาร์จใช่ไหมเดี๋ยวมาสร้างเหมืองตรงนี้ นี่ก็มาสร้างเหมืองเลยนะครับ
Sure, jets are fast.
โอเค เราก็ขโมยเทคโนโลยีได้อีกแล้ว Telecommunication ได้ Great Person โอเคอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่แหละ ทำให้ Research Lab ใช่ไหม Research Lab ได้ค่าวิทย์บวกอีก 4 นะครับ แล้วก็ Boost เทคโนโลยีผมด้วยอันหนึ่ง ไหนดูต่อไปสิว่ามีใครอีกบ้าง คนนี้ Great Engineer Great Scientist เดี๋ยว late game จะมี Great Engineer ที่มัน boost ค่าโปรเจกต์อวกาศให้นะ ผมก็ต้องเล็งคนนั้นไว้เหมือนกัน สร้าง Lighthouse ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ Research Lab เสร็จแล้วเดี๋ยวไป โอเค Chancery แล้วกันนะครับ นี่มาสร้างตัวโรงตัดไม้นะ ตรงนี้ ซื้อดีไหมว่า 160 โกซื้อก็ได้ พัฒนาเลย โอเค โปรโมทได้อีกรอบนะครับ เป็นไหนดูซิ Siphon Fund Fabricate Scandal Counter Spy เอาเป็น Counter Spy แล้วกัน อ๋อ อันนี้ผมต้องสร้าง Broadcast Center 2 อัน ไม่ได้เก็บเงินไว้ 1,750 โก โอเค ไม่น่า boost ได้ ไม่เป็นไร <laughs> ครับ พอดีไม่ได้เก็บเงินไว้ Great Person อีกแล้ว เป็น Great Admiral ผมสามารถสร้าง Armada ได้ใช่ไหม มาอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวใช้ความสามารถเลยแล้วกันโอเคตรงนี้เดี๋ยวสร้างตัว shipyard ครับ ตรงนี้เดี๋ยวสร้าง Factory 14 ตา อองวอยอีกแล้วเจนีวาตอนนี้ใครแข่งกันอยู่ปะ7 point โอ้โห เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่โบนัสไอเลสแล้วกันจะChancery ผมจะได้โบนัสเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคเราก็มาขโมยเทคโนโลยีกันต่อไปเรื่อยๆนะครับรัวๆ แล้วก็มี Barbarian มาตรงนี้ <laughs> ดีนะผมมีเฮอร์คิวลิส
If you don't read the newspaper.
เตรียมไว้ ตรงนี้ผมใช้ความสามารถเลย สร้าง Armada นะครับ ไป ideology เลย แล้ว Scott Urge นะคงไม่ได้ research ตรงนี้ อยากสร้าง broadcast center ทำไงดี ใช้เงินซื้อดีไหมวะ 1,700 โกเนี่ยแพงไปหน่อย เดี๋ยวขายดินปืนก่อนแล้วกัน ไหนมีชาติไหนอยากได้บ้าง นอร์เวย์ นะนูเบีย มีชาติไหนไหม50 32อ่ะนูเบียต่อ โอเค ไหนดูซิ ถ้าผมสร้าง archaeo หรือสร้าง museum แล้วกัน ไม่แน่ผมอาจจะ boost ได้ เดี๋ยวขอดูอีกทีว่าจะยังไง ตรงนี้ Armory แล้วกันนะครับ Government Title อีกอันหนึ่ง ม็อกชาก็ได้ ม็อกชาไปนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์นี่นะ เพราะว่าตอนนี้ทุกเมืองน่าจะได้ค่า วิทย์กับค่าวัฒนธรรมเพิ่มบวก 5%หมดแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ นี่โอ้โหเมืองนี้ 74 เนี่ย สูงมาก เฮอร์คิวลิสมานี่นะครับ มี field cannon อีกต่างหากต้องระวังให้ดี spy คนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมา ต้องมาเฝ้า ไหนวะเมืองนี้เขตจรวดอยู่ไหนวะอ่ะอยู่ตรงนี้เนอะเดี๋ยวผมมาใส่ใน เอ๊ะตรงนี้เมืองอะไรวะ นครศรีธรรมราชเนอะนั่น counter spy เลย รอบๆตัวเขตทหารตรงนี้ ตรงนี้ผมก็สร้าง trader แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาอย่างนี้ ตัดป่าเนอะ ตรงนี้ผมสร้างฟาร์มแล้วกันนะ เพราะว่าเมืองนี้ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการโตอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมมาซ่อมตรงนี้ด้วยโอเค ตรงนี้ผมสร้าง broadcast center แล้วกันนะ แล้วผมไป research อย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับ ไม่รีบ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไป ยังไงก็ต้องไปทั่วเทคโนโลยี late game อยู่แล้ว ไป research พวกเทคโนโลยีถูกๆ ข้างล่างนี่ก่อน เดี๋ยวมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาสร้าง ตัว เหมืองถ่านหินอีกอันตรงนี้ เพราะว่าถ่านหินผมเริ่มเป็นปัญหาแล้ว เพราะว่ามี research lab เยอะ <laughs> นะครับ
The pen might not be.
โอเค สร้างอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปจริงๆไป ballistic ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะต้องอัปเกรด field cannon อีกเนอะ อาจจะไม่ได้ boost ตัว Scorched Earth นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาน้ำมัน พลางๆนะครับ ไป Castle ใช่ไหม Siege Tactic ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้อง boost ก็ได้ เพราะว่าค่าวิทย์ผมเยอะมาก ตรงนี้เดี๋ยวไป Research Lab ต่อ การค้าขายกับนาลันดานะครับ ตรงนี้มา อย่างนี้เลย อย่างนี้ แล้วก็ยิง โอเคครับ โอ้ ผมโดน barbarian เหมือบใช่ไหมมาเลยกลับมาที่เมืองผม เจนีวาอยู่ไกลมากเลย ไม่รู้ว่า โอ้กว่าจะเดินมาถึงสงสัยมันต้องมี barbarian แถวนี้แน่เลย โอ้โห โดน
Rocks in my path.
Ranger ยิงแทบตายนะครับ เกือบตาย กำจัดก่อนแล้วกัน แล้วตรงนี้ trader ไปใช้โฮเกียเลย trader ต่ออีกคนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็หลับไปก่อน เดี๋ยวตรงนี้มาซ่อม สร้างเหมืองนะ เพราะตอนนี้ไม่มีถ่านหินแล้ว โอเค สภาโลกอีกครั้ง ผมก็โหวตให้ตัวเองแล้วกัน ไม่อยากจะทำสงครามกับใคร ส่วนนี้ผมโหวตให้ City Center เหมือนกันแล้วกันนะเหมือนเดิมแล้วกันนะ โอเคโหวตอย่างละหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค
Never again.
เจอ Crater Lake ด้วย แล้วก็ ส่งจรวดได้สำเร็จแล้วนะ โอเค น่าจะเป็นชาติแรกด้วยนะที่ผม ไม่ผิด โอเค แล้วได้ใช่ครับเป็น Launch the world first satellite into orbit นะ ครับ
All the best romance.
โอเค ตรงนี้โปรโมทสักหน่อยวอลเล่ ตรงนี้ barbarian ไปกำจัด แคมป์ให้ซะแล้วก็ไม่เป็นไร โอเค ตรงนี้มาสร้าง barrack ต่อแล้วกัน จริงๆ สร้าง stable ก็ได้ เพราะว่าผมสร้าง barrack มาเยอะแล้ว สร้าง stable แล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวอีก 4 ตาใช่ไหม โอเค ได้ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันว่าจะมา boost เดี๋ยวผมจะใช้เงินซื้อ broadcast center เพื่อ boost ตัว satellite เนอะ trader ตรงนี้ แล้วก็ Military Engineer แล้วกัน เดี๋ยวจะสร้างรางถนนรถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้านะ ตรงนี้เดี๋ยวผมส่งมาเมืองนี้แล้วกัน ไม่ใช่ก็ผิดเมืองนี้ เอานี้เอาออกก่อน
Let's get on our war is hell.
โอเค Ballistic Scorch Earth Mobilization นะ ผมว่าผมมารวม ถ้าผมมารวมตัว unit ดีกว่านะ รวมเดี๋ยวมารวมอย่างนี้นะจะได้ boost ตัว mobilization ได้ นี่แอบไกลเหมือนกัน มาอย่างนี้ มาอย่างนี้แล้วกันนะ นักธนูผมมีคนเดียวเหรอตรงนี้500โอ้โห field cannon โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมใส่การ์ดนี้ดีกว่า เอาการ์ด Craftman ออก แล้วก็ใส่การ์ด Professional Army เข้าไปFor Modernization นะคนละการ์ด ตรงนี้มีอะไรใส่ไหมไม่มีละ โอเค confirm ไป โอเคอะไรก็ได้ 225 โกใช่ไหม แล้วเดี๋ยวตรงนี้ Stable เสร็จแล้ว Armory นะครับ Chancery สร้างอะไรดี Aerodrome ก็ได้นะเขตฐานเรือนะครับ ไม่ใช่ฐานเรือเขตสนามบิน เจนีวาเหรอ ถ้าผมเอาเจนีวาให้ 8 อันเลยได้ไหม ผมจะได้เป็นพันธมิตรกับเจนีวาเลยจบนะครับ boost ค่าวิทยาศาสตร์ไปอีก 15%นะตราบใดที่ผมไม่ทำสงครามกับใคร โอเค ค่าวิทย์ผม 550 แล้ว
However beautiful the strategy.
โอเค เดี๋ยวตรงนี้มารวม unit กันนะครับ อย่างนี้มาอย่างนี้แล้วก็รวม unit กันเลย ตรงนี้ก็ด้วยนะ จะได้ boost ตัว mobilization ได้ ตรงนี้ research lab เสร็จแล้ว ฐานหินใช้หมดเกลี้ยงเลย
Bolt actions speak loud.
โอเค ขโมยเทคโนโลยีสี่แล้ว combustion นะ ตรงนี้ผมมาสร้างทางรถไฟดีกว่า สร้างจากตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวตรงนี้สร้างแบงค์นะครับ จริงๆแล้วผมอย่าเพิ่งก่อนสร้างแบงค์สร้าง military academy ก่อนดีกว่านะครับ military academy นะ ขโมยเทคโนโลยีได้อีกไหมใช่ ขโมยได้อีกนะครับ โปรโมทก่อน โปรโมทเป็น Siphon Fund แล้วกัน แล้วก็ได้ Era Score ไปนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวตาหน้าผมจะซื้อตัวBroadcast School เนอะเดี๋ยวตกปลานี้ก่อน โอเค
Engineering is the
โอเค มีน้ำมันไหมวะขอดูหน่อย มีน้ำมันหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีเลย ผมไม่เห็นไฮไลท์ ไม่มีเลยเหรอ ทำไมมันซวยอย่างงี้ มีตรงนี้หนึ่งอันหย่อมๆ มีตรงนี้อีกอันนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสหรือจริงๆก็สร้าง settler ไปได้นะ ถ้าผมอยาก ผมก็สร้าง settler ได้ 10 ตา ตรงนี้ผมซื้อ Broadcast Center ก่อนนะครับ Boost ตัว
Right now, there are 31.
Satellite ตรงนี้ผมก็สามารถทำโปรเจกต์ได้เลย 18 ตานะ เอาเลยแล้วกัน 18 ตา แล้วเดี๋ยวผมใช้เงินน่ะซื้อ Military Academy เข้าไป ผมทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหม16 ตาอย่างนี้แล้วกันนะ swap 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 นี่ 16 ตา ตัวนี้ผมก็ swap ได้เหมือนกันนะ swap ให้หมดเลย ดึงค่า production มาให้หมดนะครับ ได้ ถ่านหินติดลบอีกแล้ว <laughs> นะครับ ใช้ถ่านหินเยอะมาก จริงๆแล้วผมสร้างโซลาร์เซลล์แล้วใช่ไหมเนี่ยผมมี satellite นะ ได้นะเดี๋ยวผมสร้างโซลาร์เซลล์แต่ผมว่าเก็บไว้ตอนหน้าดีกว่านะ ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวยังไงก็ไว้ตอนต่อไปนะครับ เจอกันอีกทีใน episode หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ